กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานฝายแม่ถัน จังหวัดสุโขทัย สืบสานภูมิปัญญาฝายร้อยปี สู่การใช้น้ำอย่างยั่งยืน กลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานฝายแม่ถัน ตำบลกลางดง อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย โครงการชลประทานสุโขทัย สำนักงานชลประทานที่ 4 มีพื้นที่เกษตรผู้ใช้น้ำชลประทานตามที่ขึ้นทะเบียน 6,062 ไร่ สมาชิกจำนวน 431 คน ฝายแม่ถันสร้างภูมิปัญญาและความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน มีประวัติการสร้างมากกว่า100 ปี ทางกลุ่มได้ดำเนินนโยบายการบริหารจัดการน้ำชลประทาน โดยเน้นให้เกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ และบำรุงรักษาน้ำเพื่อให้ผู้ใช้ได้รับน้ำอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยมีผลผลิตที่เกิดขึ้นในปี 2564 ช่วงฤดูฝนมีผลผลิตเป็นข้าว รวม 3,439,000 กิโลกรัม มูลค่ารวม 24,073,000 บาท และฤดูแล้งมีผลผลิตเป็นข้าว รวม 3,215,000 กิโลกรัม มูลค่ารวม 24,225,500 บาท มันสำปะหลังรวม 240,000 กิโลกรัม มูลค่ารวม 672,000 บาท และพืชสวนรวม 350,000 กิโลกรัม มูลค่ารวม 7 ล้านบาท ขั้นตอนการบริหารจัดการน้ำของกลุ่มมี 7 ขั้นตอนได้แก่ สำรวจข้อมูลการเก็บเกี่ยวหลังเพาะปลูก ประชุมเพื่อกำหนดพื้นที่ให้เพาะปลูกอย่างเป็นธรรมแก่สมาชิก จัดทำและปฏิบัติตามปฏิทินแผนการดำเนินงานประจำปี มีรูปแบบการจัดการน้ำชลประทาน ที่ก่อให้เกิดความมั่นใจว่า ผู้ใช้น้ำจะได้ใช้น้ำตามเวลาและปริมาณที่ต้องการ ควบคุมปริมาณการใช้น้ำตลอดฤดูกาลเพาะปลูก มีมาตรการลดความขัดแย้งเรื่องน้ำ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารแก่สมาชิกอย่างสม่ำเสมอ
ผมร้อยตำรวจเอกบุญมาโสภาครับ เป็นประธานฝายกลุ่มผู้ใช้น้ำ ฝายแม่ถันอ่างเก็บน้ำแม่มอกครับกรมชลประทานสุโขทัยครับ จุดกำเนิดฝายแม่ถันตั้งมาตั้งแต่ประมาณ 2470 นะครับ จาก ราษฎรที่อพยพมาจาก อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ เราก็ตกลงกันว่าใครที่อยู่ต้นน้ำก็ให้แบบว่าถ้าเพียงพอแล้วก็ให้ แบ่งปันให้คนท้ายน้ำด้วยเราจะแชร์กันตลอด ว่าตรงนู้นถึงยังอะไรยังเนี่ยท้ายน้ำถึงหรือยังอะไรเงี้ยเราก็จะ ไลน์โทรศัพท์หากันตลอดนะครับ แต่ละปีเนี่ยก่อนที่เราจะใช้น้ำนะเราจะต้องเรียกสมาชิกทั้งหมด มาเข้าร่วมประชุมเขาเรียกว่าประชุมสามัญประจำปีเนาะแล้วถ้าใครขาดประชุมเนี่ยเราจะมีค่าปรับค่าที่ไม่เข้าร่วมประชุมเนี่ยเราก็จะมาบริหารจัดการในกลุ่มสมาชิกทุกคนเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็นเสนอความคิดเห็นแล้วก็ ชี้แนะได้นะครับเราก็จะปรับปรุงแก้ไขเราฟังทุกความคิดเห็นในสมาชิกเรา อย่างหน่วยงานอื่นเนี่ยอย่างการพัฒนาเนี่ยไอหินที่ท่านเห็นอยู่ที่ฝายเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากอบจ.เทศบาลนะครับ ที่ว่าให้การสนับสนุนเอาหินมา ใส่หินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่าการแรงกระแทกของกระแสน้ำเวลาหน้าน้ำเนี่ยน้ำมันเยอะ นะครับมันก็กระแทกทำให้เป็นหลุมเป็นบ่อหมด ก็รู้สึก ดีใจนะครับดีใจที่ว่าคณะกรรมการท่านได้มาตรวจพื้นที่แล้วก็ท่านได้เห็น ว่าของเราเนี่ยมีการบริหารจัดการน้ำให้กับสมาชิกแบบเสมอภาค แบบยุติธรรมนะครับ ไม่ให้สมาชิกได้เดือดร้อนแล้วก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง
ขอบคุณคณะกรรมการ ขอบคุณกรมชลประทานที่ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีเนาะขอขอบคุณทุกคนคณะกรรมการด้วยที่มองเห็นความสำคัญของคณะกรรมการของเราที่ช่วยด้วยใจทำด้วยใจเป็นจิตอาสาโดยแท้โดยไม่มีค่าตอบแทนขอบคุณครับ
ก็อันดับแรกก็คือ พระเจ้าอยู่หัวขอ อ่างมาตั้งที่นี้ได้อะ ขอบคุณในหลวงกับผู้บริหารทุกฝ่ายนั่นแหละ ที่จัดการน้ำให้ ประชาชนอยู่ดีกินดี
กลุ่มบริหารจัดการน้ำชลประทานฝายแม่ถัน มุ่งเน้นให้ชาวบ้านในชุมชนเข้าใจถึงคุณค่าของผืนป่า ผืนน้ำ ควบคู่ไปกับการช่วยอนุรักษ์ ฟื้นฟู เรียนรู้ และเผยแพร่วิธีการบริหารจัดการน้ำสืบทอดไปยังลูกหลานในชุมชน เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้ ไม่ขาดแคลน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีสืบไป